จุกโอกาดี นี่นะฮะ กัมมี่เยลลี่ เป็น มันไม่ใช่แซนด์วิชแต่มันคือแฮมเบอร์เกอร์
เนี่ย ทำมาเลยอย่างเดียว
นะครับทุกคนแป๊บนึง แฮมมันคือแฮมเบอร์เกอร์นะครับ นะครับทุกคน อร่อยมากนะครับ หวานเปรี้ยวดีนะครับทุกคน อร่อย ต่อไป
แล้วเขาไม่ทำ
นะครับ
กับข้าวกันเลยเหรอ ผัดเผ็ดไม่มี
จะเป็น
มีผัดไง
ตัวนี้นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใส่พลักเนาะนี่
ลูกชิ้น
นี่เปิดไฟไงเปิดไม่ได้
อร่อย
ดึงเลย
มากเลยครับ
ไม่หมด
แบบ
จับ
นะครับ
จับ
อร่อยมากเลย
ไอ้น้องเสียมาอร่อย กินแค่นี้ไม่เอา กินได้มากแล้วจะทิ้งเกิดแล้ว
ก็ผ่านไปแล้วนะครับแบบนั้น มาต่อที่ กัมมี่อีกแล้วนะครับ ยืดเลยอันนี้จะยืดเลย ครับ อันนี้เป็นความ ไม่เปรี้ยวหวานเหมือนกัน แต่เปรี้ยว กับหวานที่จะน้อยมากเลย รสชาติเนี่ยจะหวานมากกว่านิดนึง แบบนิดเดียวนะครับ ต่อไปก็อันนี้อีกแล้วครับผม เดี๋ยวมีอีกครับแต่ต้องปิดไอ้นั่นก่อน นะครับ นี่ยืดอีกแล้ว ถ้าทุกคนดูไม่ทัน ดูเสียงนะครับ
เป็นฝนจะตก
นะครับ เดี๋ยวเรามีอีกนะครับจะขออนุญาตไปแป๊บหนึ่งไปหาดูก่อน
เนี่ย
เราได้มาอีกแล้วนะครับทุกคนเป็นอันนี้ครับ เดี๋ยวลองกินกันนะครับ มันต้องใช้กรรไกรหรือเปล่า ไม่ต้องใช้กรรไกรนะครับ
เอาขนมไปตั้งไว้บนนะเดี๋ยวอะไรมันมาหา
หวานสับปะรดนะครับ หวานมาก หวานสับปะรด แค่ฟังเสียง